วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงหล่อพระเกศและทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณ ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถ เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้า สำหรับการจัดสร้างพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยมหิดล จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบห้า พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงสนับสนุนการศึกษาพัฒนาวิชาการ และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล มุ่งสู่ปณิธานในการเป็นปัญญาของแผ่นดิน ต่อมาทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระเกศ พระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลได้รับประทานแผ่นทองนาคเงิน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเชิญมาร่วมพิธีในวันนี้สำหรับพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณ เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานนาม จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพุทธลักษณะเป็นพระไภสัชยคุรุ พระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคภัย ศิลปะไทยใหญ่ของรัฐฉาน ขนาดหน้าตัก หกสิบห้า นิ้ว เมื่อแล้วเสร็จจะอัญเชิญไปประดิษฐานยังหอพระพุทธมหาสิริพีรยพัฒน์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา จากนั้นทรงเป็นประธานพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณ โดยมหาวิทยาลัยมหิดลได้จัดสร้างขึ้นในขนาดหน้าตัก สิบหก นิ้วและ เก้า นิ้ว เพื่อให้พุทธศาสนิกชนผู้สนใจร่วมบูชาและสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีชุดเหรียญพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณชนิดทองคำเงินและทองแดงโดยด้านหลังประดิษฐานอักษรพระนามาภิไธยสธล้อมรอบด้วยข้อความ หกสิบห้า พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ร่วมบูชาอีกด้วย ทั้งนี้รายได้จากการจัดสร้างจะนำไปเป็นทุนการศึกษานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล และสนับสนุนกิจการต่างๆของมหาวิทยาลัย รวมทั้งสนับสนุนกองทุนมหิดลรวมไทยต้านภัยโควิด สิบเก้า ต่อไป